เฟ่เพิ่นบอกว่าแซ่บหลาย เป็นร้านเอาจริงๆเด้อ มันเป็นร้านที่พ่อใหญ่โน้ตอยู่เบื้องหลังพ่อใหญ่โน้ตกบเฒ่าแห่งสารคาม อยู่เบื้องหลังเพิ่นบอกว่าร้านนี้แซ่บสุดยอด แต่เพิ่นก็ขิงกันในถ้ำทาบอกให้กันนะว่าโอ้ยมันหยาบมันจะบ่แซ่บจังจังจังที่จังซี่จังสั่น <coughs> เขาบ่เชื่อ
ไปตรงลอง
ข่อยบ่เชื่อพ่อใหญ่โน้ตว่ามันเป็นแบบนั้นข่อยสิมาลองเองนะครับ ว่ามันแซ่บคือเพิ่นว่าหรือว่า มั่วและชัวหรือยังไงเสียแต่ทีเนี้ยข่อยหูอยู่ว่า ผู้อยู่เบื้องหลัง สถานีผู้ใหญ่โนด
เบิ่งหน้าเบิ่ง
ผู้ใหญ่โนดกบเฒ่าแห่งมหาสารคามเบื้องหน้าไว้ค่ะด้วยนั่น
หน้าคือกันบ่
หน้าเฮือนบอสกับพ่อใหญ่โนดกันเอา เออ เบื้องที่ไหนนั่นเฮ้ย เฮ้ยเงืดไหล เออ นี่ละเอา <coughs> นี่ละร้านเคฟเพิ่นว่าแซ่บที่สุดในสามโลกเพิ่นว่า อันเฮ็ดเคฟขายกะ ซาลี่ล่า ขี่คุยขี่โม่แล้วแม่ค้าเบิ่งไงเขาฟ้าวซื้อฟ้าวขายตัวเยง เบิ่งเบิ่งแต่ตาใส่ห่อซื่อๆกัน กว่ามันโซโล่ กะหวานเย็นโพด ขายของไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อยีนวดเอ้ยเจ้าเบิ่งลูกน้องเจ้าเด้อ สมพอขายบ่ดีแล้วเนาะ <laughs> นี่บ่เขาว่าเคฟขายดีขายดีนะเฮ้ย นี่บ่เคฟระดับประเทศนะ
โอ้ย อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข่อยบ่เชื่อดอกข่อยนวดว่าร้านนี่แซ่บข่อยมากินเองลองเบิ่งนี่เฮ็ดมาให้กินกันนะเบิดร้านเนี่ย
ผู้ใดรีวิว
ข่อยนวดกบเฒ่าแห่งมหาสารคามรีวิว
บ่ได้
ว่าร้านอัปสราเนี่ยของแท้เคฟ
เออ
เคฟยังก็ใส่ทะลุ โอ้เพีย
ใส่ทะลัก
นี่นี่สถานีเคฟบุฟเฟ่เอามากินด้วยเอาเจ๊เอาเอาแบบแซ่บที่สุดในสามโลก
เออ
เออ ว่าแซ่บเราก็คิดดึกที่เจ้านี่นะ
คือว่าเอาแคบหมูมานำ
นั่น มาขายสื่อเคฟมาถามแคบหมูโอ้ยมันหยาบกะหยาบ
เอาเอา เออ
แข็งกะแข็งเจ้าพยานเขียวหัก
ซื้อกล่องหนึงกินได้สองเดือน
มันหยาบบ่ขาดมันบ่นั่นข่อยท่านเจ้าคือกันเหรอวะ
บ่แม่นบ่แม่นไฮไลท์เด้
เออ บ่ได้ให้หลายมันเป็นหยัง
ยำ มันยำบ่ขาด
หยาบบ่ขาดหยาบบ่แหลกแขวกะแตก เหม็นกะเหม็นเออซื้อเข้าไปที่ล่ะ
มาได้ก็
ทอดกะทอดบ่ท่านอยู่
มาได้ก็ขายดีแล้วเนาะ
เออ อันเฮ็ดเคฟนั่นฟ้าวเฮ็ดนี่เป็นหยัง
เออ
อันนี้คุยกับลูกค้าหลายก็ขายซะพอแล้วแม่มือนึงได้สิบกว่าอันพะนะ
บ่ได้บ่ได้ขายเอาเงินขายเอาสังคมซื่อ
นั่นเห็นบ่เวินเว้าถือ
ขายเอาสังคม
เราไม่ได้ขายเอาเงินเราขายสังคมพะนะแล้วเบิ่งไห้ว่าสันอันใส่ว่าสันบีบลงโยนลงเฮ้ย
ๆคันผู้รอๆตาฮัก
เออ
รอแต่กะกินฟรีแถม
นั่น เห็นบ่ล่ะเฮาบ่มีสิทธิ์ได้กินฟรีดอกเพราะว่าเบิ่งเฮาโลด หนาเฮือนแล้วก็ไปฆ่านะคอยโกนหัวเราไปซื้อได้นี่เพราะสั้นกับที่หกคือกันนี่นะเออเอาเฮ็ดมาเลยเฮ็ดมาเอาแบบแซ่บที่สุดในสามโลกผู้ละอันนี่สามคน
โอเค
มีอะไรนำเสนอมาเลย
เออ เอออันไหนนำเสนออันไหนแซ่บเจ้านะอ่าว่ามาเอาอาทิเส้นนะ
คันบ่แซ่บนั่นเราบ่มากินซุมื้อดอก
เออ เออ
ขี่รถอัน
เออมีแต่ขั้นละบักหลายๆล้านมากินนั่น
ขี่รถอิหยังเมมลอยติอิหยังก่อน
เดี๋ยวก็ เออโลร้อยโ
โลลอย
ลอยลอยบ่
ลร้อยเออโลสะร้อย
อ๋อรถสะลอย
ครับ
เออแล้วก็อ่ามาสลาติ
เบลเล่
เออเวนอะไรนะ
เบลเล่
เบลเล่เออแล้วก็สามห้าห่วงอะไรนะไอออดี้ออดี้เออจังน้อยก็ขี่จักรยานมาสื่อโชว์
ออดี้
<laughs> แล้วเบิร์ดขั้นสิขี่ดิคนผีบ้าขี่รถหลายขั้นไห้เออ
แล้วว่า
คนมิตรว่าบ่แสบล่ะ
อัน ว่าแซ่บ
บ่แสบต้องกินทุกมื้อทุกมื้อคือกันล่ะก็แค่หมูหยาบหยาบ
เออ
เสียงดังก็ควบคาบควบคาบอยู่เห็นบ่พี่น้องเว้าอยู่ป่านนี้ว่าได้ขึ้นเด้นี่ว่าได้ขึ้นห้านได้เคปข่อยน่ะเออ เบิ่งที่ละลี่ล่าซ้ำไหนอ่ะ
มัน เอาตั้งแต่เกียบป้าสวยก็ยังมีเนาะ
โอ้
<laughs>
มึงเนี่ยยังมาสีดน้ำเล่นอีกอยู่โอ้ เงือดคนอีหลีว่ะ เบิ่งที่มาสีดน้ำเล่นเสยอยู่เอา
ก็ยังว่าแผ่นหนึ่งเรียนชั่วโมงหนึ่งเนาะ
โอ้ ปวดน่ะ
เค เคฟที่ช้าที่สุดในสามโลก
บ่ได้ มันสิเหี่ยเออ มันจั่งสิเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่ามันเป็น
พวก
signature ของร้าน
โอ้ย
ผู้มาท่าก็ต้องท่า
เออขันใจห้อยก็จะกินนั่นเถอะ
กินคือเก่า
<laughs>
ก็ต้องกินใจร้อนก็ต้องกิน
เออ
ใจเย็นก็ต้องกิน
เอออันเพิ่นด่ากันนี่หนากล้องนั่น เฮ้ยสกปรกสกปรกหยาบกันหยาบกินให้ยังบอกแล้วเพิ่นซัดเอางับงับข้าวเดียวบดกับหม่องพญโนดกบเถ่ามหาสารคาม
เอาใส่ทุกอย่างเนาะ
ใส่ทุกอย่างไม่เอาอย่างเดียวคือไส้แม่ค้า
เออ
ใส่เขากระไรเดียวนะเออ
เออ
อ้วนวิธีการเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเอ
เอ้
ยจืดพิธีพิถันจืด
อต้อง มันต้องแบบว่ามีศิลปะดิ
เอออืดอ้วน
ต้องมีศิลปะในการ
อ้วน อ้วน อ้วนโอ้ ได้กินง่ายเนาะลามือนี่ ง่ายเด้ จักไม้ก็เล่นตลกไปนำมันนี่
เอา แก๊สดับไฟดับ
นั่น
แก๊สดับแล้ว
นั่น
<laughs>
เพราะมันแก๊สเบิดติ
เอาแก๊สเบิด
ฮะ
โอ้ยหาม
<laughs> แก๊สเบิดครับ
ปวดตับด้วยวะ
สิได้กินบ่เนาะ
แก๊สเบิด แก๊สเบิดแท้ๆว่ามันบ่เบิดมันเห็นอยู่นั่นเห็นอยู่
<laughs> เบิด เบิด
โอ้ยหนอหนอคุณนะ อันตู้มันหน่อยนะหรือคนมันไงกับบ่ฮู้
ตู้มันซ้ำเก่าน่ะ
เออวะ
แต่ว่าแต่ว่าข่อยนั่น
คนบ่ ขยายออก
เออ แต่กี้ผู้น้อยๆอยู่ก็อยู่ได้อยู่
เอ้ยตะกี้ผู้คนหน่อยผู้คนเที่ยวอาจจะยวนกับนาเกาหุ่นแต่ปีบังโบหุ่นอยู่กับไม้ไทยใจตะวัน
อันรู้ รู้จักกันตั้งแต่ปีอัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เนี่ย
เนาะ
ก็คือน้องมาเขาไม่ใช่หลังการสิขึ้นมาครับเกี่ยวใจบ่มักดี พูดน่ะพี่น้องโดนบ่โดนเว้าคักหลายเขาสิฮู้ว่าเขาเฒ่าย้ายหา
โดนแฮง อีหลีโดนแฮงสิบกว่าปีสิบปีแล้วเนาะ
เออ พูดน่ะแห้งงอแห้งเลิกไปเลยเขา
ปี
เขาได้สิฮู้ว่าค่อยเฒ่า
บัดนี้แต่พู้นก็บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
พ่อพ่ออีกทีนึงเอ้ยเฒ่าซ่ากัน
ว่าเฒ่าดอกครับ
เฒ่าเฒ่าอยู่แต่เฒ่าบ่แล้วเด้ เออเบิ่งเนี่ยพี่น้องคอยเว้าอยู่นี่จักนาทีแล้วเนี่ยอะ
หาหน้าที่ครับ
เอากัน
ห้านาที
ไม่ก็ต้องการว่าต้อง
ครับผม
enjoy กับลูกค้า
โอ้นะอันนี้ยังว่าได้ลงมา
<laughs>
เออ
หาหน้าที่แก๊สดับไปรอบนึงครับ
พี่ต้องเดี๋ยวต้องกินเนาะพี่ต้องเพราะว่าที่ดี
<laughs>
นั่งฟังฟังแล้วฝอยอย่างนี้ล่ะนายคนเดียวว่า โอ้น่ะมีหอดศาสตร์แสดงว่าเพิ่นเพิ่นพวกอยู่เพิ่นกสินอนเนาะบ้านลูกค้าย่ามมือซื้อไผสิกล้าปูคนนอนอ่ะคอยถามดูเอา
นอน ว่าหันว่าหันลูกค้ามาว่า อันร้านเคเพิ่นบ่อยู่ติพะนะข่อยก็ลุกไปเงินเกินอยู่
เออ
แล้วก็นอนอยู่
ว่าคอยเห็นแล้วเมื่อกี้เพิ่นคุยกับลูกค้า
เออ
คอยกระถ่ายคลิปนั้นตัวมันนั่งที่รถเพิ่นก็ว่าสนเขาเด้เพิ่นก็เสย
เตี้ย บ่บ่ฮู้จัก
เอออย่าเอาใหม่เลยเด้อ
เอาใหม่บ่
บ่เอาไม่ไหม้น่ะ เอาไม่ไหม้
ไม่ไหมหรือไม่ไหม
เข้าใจไหมนี่
สรุปว่าสรุปว่าใหม่หรือว่าใหม่
ไม่ไหม้ไง
ไม่ไหมหรือไม่ไหม
เอาไม่ไหม้ไง
เฮ้ยออกครับ ออกครับดาราก็บอกยากแต่เนาะ
เอาไม่ไหมหรือเอาไม่ไหม
เออนะซุมือเพิ่นขยันเนี่ยเพิ่นแต่แต่เพิ่นมีพงมีเพจเพิ่นดัง
นะ
เออพ่อใหญ่โนดกบเผาผ้าเพิ่นดังซุมือนี่เป็นอินฟู
เออ
จ้า
เออฟูอีหลีฟูอองลัง
ผู้ ผู้ครับผู้เนี่ย ผู้ครับผู้เนี่ยเด้อ
นะ ซ่องซ่องเพิ่นน่ะซื้อหยังก็อัปสราบ่
อัชราพาเพลินค่ะ
อัศราภาพ หรือไหนก่อน
อัชราซื่อๆบ่มีภาพเลย
อัศราซื่อๆเอาคือว่าภาพเพื่อน เอาตีอัศ
อัชราพาเพลิน
อัศอัปสรา
แม่
อัปสราพาเพลิน
แม่
นะครับแห่งอีสานนครศิลป์กบเท่าแห่งมหาสารคามพ่อใหญ่โนด
เอาคือว่าฉายาเนี่ยมันมันจะใส่เนี่ย
นะข่อยบอกแล้วแล้วเราไหวข่อยเนาะเขาว่าพ่อใหญ่ห้าหนุ่มพ่อใหญ่เท่าหนังหยาบพ่อใหญ่แค่หมูหยาบพ่อใหญ่แค่หมูเหม็นพะนะไหวข่อยไหม
กบ กบ กบเผาเจอ ดี เออ
เบิ้งหยาบบ่หยาบเบิ้งหนาพ่อใหญ่นุ่มรวดพะนะบอกข่อยไหม
เออ
ว่าคักว่าเนี่ยคันได้ว่าให้น้องให้นุ่งน่ะ โคตรอีดีเด้
แล้ว แล้วบอกว่าเป็นตะเคียนของพี่เนี่ย
เอ้ย ว่าให้เฮาสั่นข่อยกับว่าให้ขึ้นคือกันแล้วข่อยก็ได้
ก็เป็นตะเคียนหัว
ข่อยบ่ยอมแล้วดิเออ
เออ
บ่ยอมแล้วเด้พ่อใหญ่โนดนี่
กบเผาว่าเจีย
เออกบเฒ่าแห่งสารคาม
ว่าดี
เห็นหน้าเราจะว่าเราเด้อมาแล้วกบเฒ่าแห่งสารคามจะวางสิเด้อ
เออเออ
เออถ้าเราถามมาผู้ใดพามึงเว้ากันวันนี้ห้านุ่มกันเด้อ
นะ
เออคุณนะ
ต้องขอบคุณพี่น้องโตเกียวเฮาที่
ครับว่าจังได
อีหลีเพิ่นมาติดตามเพจ
เออ
บ่แม่นหมื่นกว่า
คุณน่ะ
อีหลีหลายแฮง
ตะกี้เท่าไหร่ตะกี้เท่าไหร่
อันแต่กี้ของข่อยเพจข่อยสองหมื่น
เออ
เดี๋ยวนี้สามหมื่นสอง
โอ
ข้อบคุณพี่น้องหลายๆเด้
นะครับอย่าลืมไปติดตามพี่น้องครับก็คือเพจนะครับอ่าอัปสราพาเพลิน
อ แม่น
นะก็คือดูแลกันไปพี่น้อง
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อ
เขาต่างคนต่างแบ่งกันอีสานนครศรีกับแบ่งกับผีกันเนี่ย
บัดนี้ ดี
เออ
เออเลิศเลิศเลิศ
นะครับ
บัดที่นี่อั่น
อืม
พี่น้องจากโตเกียวน่ะหลายแฮง
เออ นายแห้งเพิ่นเขามาอย่าง
เขามาอันเขามาด่า
เขามาด่าบ่ โอ
โอ้ยพี่น้อง
้ย
อันโตเกียวเขาเป็นตาฮักเด้อค่ะพี่น้อง
เออ ไว้บ่ฮักยังไงหมู่ข่อยฮักเพิ่นคือหยังนี่บ่อย่างง้อดากดม
อัน เพิ่นนำมา นำมาซื้อเคฟก็มี
เออ แม่นบ่
คือ
อันนี้อยู่ตรงข้ามบ้านชนละพฤกษ์บอก
แม่นค่ะ
บ้านชนละพฤกษ์
หน้าซีเจบึงหนองโคตรบ้านเป็น
นานานาซี่จีบึงน้องโคตรนะครับพี่น้องร้านเคฟที่อร่อยที่สุดในสามโลกโดยคุณอัปสรา
ค่ะเออ
คนงามนะครับ
เออ
<coughs> ฝ่ามากินนี่แหละพี่น้องเต้ข่อยบอกให้อย่างหนึ่งข่อยขอเตือนใครที่รีบไปธุระทุรังหรือใดๆก็ตามกรุณาอย่าซื้อกิน
สิเปิดวงแล้ว เออ
ไม่งั้นคุณจะมีการโมโหเกิดขึ้น
เอา มื้อนั่น บอดโนดแล้วสิบินเนาะ
เออ เออ
เรามาถ่าไปเกิดแม่นโตเกียง
เออ
เกือบแม่นบ่ได้บินมาถ่ากินเคฟ
เออ เออ
ทั้งปล่อยทั้งแซง อีปอบเอ้ยพะนะ อีแม่ค้านาแหล่พะนะ
เออ
ข่อยก็ใส่หูฟังเนาะ
เออ
อืมข่อยก็บ่ได้ยินสิเลยว่า
บ่ได้ยินมานี่ เออ
เพิ่นมาจอดรถบอกโอ้
โอ้ไปเบิ่งคลิปที่หลังเขาหัวคนปล่อยมานี่
เออแล้วไปก็ไปเบิ่งไลฟ์สดแม่นปล่อยกูแปะตายเพิ่น แต่ข้าแต่อันฟังโทรศัพท์
เออ ห่วย
อีแม่ค้านาแหล่พะนะ
เออ
เบิ่งมันบ่สนใจข่อยเลยพะนะเพิ่นไปเพิ่นไลฟ์สด
เออ เออ อืม
แต่อยากหัวค่ะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปไลฟ์สดนำเพิ่นพี่น้องข่อยยาก
เออคือว่าไปคอยถามหาอยู่
นี่ดิ
แต่บอลโนนเราว่าจังซี่ล่ะว่ามันบ่สนใจมันอะไรดอกเพราะมันสิลาออกแล้วว่าสิล่ะ
บ่มี ฮะ ยากนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยลูกค้าก็หลาย
เออ เออขายดีเด้ขายดีจังหน่อยก็ลาออกข่อยว่า
ดี ขายดีอยู่แต่ผู้ซื้อบ่ดี
ลาออกบ่
อ่าอย่าฟ้าวว่าเด้อ
เออ
อันเบิกหลายอยู่
อืม
ใส่หนีบ่ทันได้เบิดไปใส่บ่ได้ดอก
บ่ เสียงว่าใส่นี่เบิดก็สิหนีนี่เนาะนี่เนาะ
เราสิไลฟ์สดด่าฉัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่ดู
เว้าแฮง เราสิไลฟ์สดด่าฉัน
อันนี้คืออิ่มแท่นเขามือหนึ่งเลยดินี่
แม่นค่ะ
เจ้าสิเอาหยังใส่อีกบ่นี่
ใช่แล้วเนาะยังบ่เบิดอี
นี่อีก อืม
ขายนี่บ่ได้เน้นกำไรเน้นเพื่อนฝูงเน้นสังคม
โอ้ย พี่น้องนับเดี๋ยวไปว่าเราใส่จักอย่างนะ เออ
แม่มันเอาร้านซื้อเขาก็บอกอยู่ดีเคฟบุฟเฟ่ไส้เยอะ
เออ
เยอะไปบ่ะ
เอออันนี้เบิดแล้วบ่นี่
ชีส ชีส
ใส่ชีสพร้อม
เออ มาโลดพี่น้องว่าผิดหวังดอก
เออ
อันล่อโดนนะว่าผิดหวังล่อโลดแต่ล่อคือเก่า
เออ ไม่ที่ที่มันนานเนี่ยค่อยค่อยรู้แล้วว่าทำไมมันนาน
เพราะว่าหนึ่งอ่ะเคฟมัน
เพราะเพราะว่าหนึ่งแหละอันใส่กะไรใส่นั่นใส่นี่กะไรอันที่สองไม่ค่าเว้าดู แล้วก็บ่มือบ่เฮ็ดแบบนี้เออ
แต่แต่ว่าตั้งไว้โดนนี่สิบนาทีแล้วดินี่
นั่น
แป้งบ่ใหม่ไหม
เออเนาะ
เอามันไฟมันบ่แห้งดี ใช้ไฟเบา
บ่แม่นไฟมันบ่แห้งเจ้าอย่าเว้าคือหลายแก๊สมันเบิดแล้วตอนนี้ข่อยเห็นอยู่เนี่ย นายคนเนี้ยวะ
แก๊สเบิด
คือมันดับไปแล้วอะแก๊สตอนนี้มันก็เลยไม่ไหม้ไงเหวิน
เออมันไม่ไหม้
กรอบได้นี่ตีหัวหมากันแตก
เออ แม่นบอก
เนี่ย
เออคนสีขาเบิ้ง งานเกือบ
เทียบแตกว่าหัวหมาแตก
เกือบมันลืมใส่ซอสเห็นบ่ล่ะ
เกือบยังวะ
โอ้เนี่ยเนี่ยแนวเสียบ เนี่ย
ซอสรวมเนาะ
เนี่ย บีบปุ๊บอันนี้อะไรนะ
มาลองนี่
เออมาลองเนตไม่ใช่มายองเนตเด้มาลองเนตพะนะ
มาลองเน็ต
เจ้าสิไปตีมันเละมาย่าย
เป็นไง
มาลองเนตเนาะ
ลองเน็ต
งึดไหล
ตลกดีให้
เว้ยเว่าเรื่องเว่าเนี่ยไฟบ่ได้ย่านได้ซ้ำบอดโนดนี่เว่าใส่กันทั้งไข่ลวด
เออ เจอกันเลย
แต่คันอยู่ข้างเราเขาก็อ้าปากเซเว่อยู่บัดนี้
โอ้ยเราบอก น้ำไหลไฟสว่าง
คนเอียงเว่าแบบหืม น้ำไหลไฟสะดวก
อืม
ขาดบอดหลดเออพี่น้อง
บ่มีของบ่มีของค่าเด้นะ
ดูดูไส้หวนดูสิ อันนี้ราคาไม่กี่บาทด้วยนะครับยักบาทเนี่ย
ใส่ตลาด ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทเออ